อ้าวสุกแล้ว อ้าวอันนี้สุกอันนี้สุกพอดี อันนี้แตก สวัสดีค่ะเกษตรกาฬสินธุ์ pa.d channel วันนี้จะพามาทำสังขยาฟักทองค่ะ นี่เดี๋ยวฟักทองมากกับมะควานเม็ดมันออก พอดีว่าพอดีปลูกฟักทองไว้หลายได้หลายลูกสิบยี่สิบลูกแล้วเก็บมา ก็เลยจะทำขยาสังขยาฟักทองค่ะ นี่อันนี้อึ๊บ นี่คือตัดออกตัดออกแล้วก็ไส้ออก ไส้ออกหมดเลย นี่นะ <laughs> นี่นะ อ่าอ่าอ่าเหลี่ยมเหลี่ยมหาเหลี่ยมไม่เจอ สองหน่วยสองหน่วยนี่หน่วยหนึ่งนี่หน่วยหนึ่ง สองลูก พอดีจะพาทำสังขยาฟักทองนะคะวันนี้ ค่ะมาเบิงมาเบิงที่ทำตัวสังขยานะคะ หลังจากที่เราแกะฟักทองแล้วตอนนี้เราก็มาทำทำตัวสังขยา นี่พอดีก็จะใส่ไข่ เจ็ดหน่วย อันนี้หกเดี๋ยวมาอีกหน่วยนึงมันเป็นเจ็ดนะ นี่ ใส่ไข่เจ็ดหน่วยไข่นี่เองนั่นแหละ ไข่เราเอง เลี้ยงเองทำเอง แต่ที่ไม่ได้ทำเองก็คือน้ำตาลนี่ต้องซื้อมานี่น้ำตาล พอดีซื้อน้ำตาลมาแล้วก็ น้ำตาลเนี่ยเอาใส่ไข่เจ็ดไข่เจ็ดใบแล้วก็กะทิหนึ่งกล่องนะคะกล่อง กล่องเท่าไหร่เนี่ย สองร้อยห้าสิบมิลลิกรัม ไข่เจ็ดใบ มาตอกไข่ได้แบบนี้ แล้วประดิษฐ์จะใส่อันนี้นิดนึง นมแมวไม่มีใบเตยก็ใส่นมแมว หยดหนึ่งพ่อนบ่เหม็นข้าวไข่เนาะ อ่าทำเลย เอา กล้องมาจับอันนี้ กล้องมาจับไอ้นี่นะคะ นี่คือ น้ำตาลเกลือ น้ำตาลหนึ่งถ้วย เกลือหนึ่งช้อนชา แล้วก็มีไข่แล้วก็มีกะทิเดี๋ยวพอดีจะใส่กะทิให้อันให้น้ำตาลเพิ่นละลายก่อน ใส่กะทิให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่ไข่ ใช้วิธีขยำเอานะคะ ขยำให้มันเข้ากัน ให้น้ำตาลละลาย ละลายประมาณหนึ่งยังไม่ละลายหมด แล้วก็ตอกไข่ลงเลย นี่ตอกไข่ลงเลยค่ะ ขยำเลยค่ะ ให้ไข่แตก บี้ให้ไข่ขาวแตก แล้วก็น้ำตาลละลาย ก็โอเคแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ในนี้นะคะ ใส่ในฟักทองนะคะ แต่อันดับแรกเรามากรองก่อน เพื่อเปลือกไข่หลุดลงไปกรองก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็จะมากรอง กรองเพื่อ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 มีเปลือกไข่นะ เอ้า อันนี้เนี่ยกรอง <laughs> อันนี้น้อย อันนี้ใหญ่อะ กรองเทใส่นี้ก่อนนะ ใช่ไหม เออ พอดีไหม อู้ พอดี อู้ย พอดีเลย พอดีเลย เดี๋ยวเอานี่ไปล่างก่อน อันนี้ไปล่างนะ เอาอันนี้กล่องใส่ เอาเดี๋ยว กรองใส่นี้ก่อนนะคะ นี่ กรองเผื่อมีเปลือกไข่เนาะ เทใส่กระปุกกระป๋องนี้ก่อน ปุกนี้เท่าไหร่นี่ มันบอกปริมาณเท่าไหร่ หาตัวเลขไม่เจอ เทอีกถ้าเราเทมากนะจะทำให้ เป็นฟองเวลานึ่งไม่สวยด้วย เทกลับไปกลับมาอย่างเงี้ย ต้องพยายามไม่ให้มัน ไอ้มีฟองอากาศ แล้วเราก็เทใส่ฟักทองเลยนะคะ เดี๋ยวมาใกล้ๆกล้องหน่อย <laughs> นี่ จะเต็มไหมไม่ให้เต็มมากเพราะว่า เผื่อตอนเขาขึ้นมา นี่พอยังพอแล้วเนาะ นี่ โอ้ยลูกนี้มันจะได้ครึ่งนึงแล้วสิ เพราะว่าที่พื้นที่เยอะเนื้อบาง พื้นที่เยอะ เทใส่เข้าไป อ่าได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะลูกนี้ไม่เต็มนะคะไม่สวย ต้องให้ลูกนั้นสวยเนาะ สองลูกค่ะเนี่ย เห็นไหม สังขยาฟักทองเราสองลูก นี่สีสวยมากอันนี้มี มีกะทิเยอะ มีกะทิน้อยใส่ไหม ใส่ให้หมด เสียดายไข่ ดูแล้วเหมือนจะไม่เต็มอันเนี้ย โอเคค่ะเสร็จแล้วเราก็จะนำไปนึ่งนะคะ นี่ นี่คือฝาปิด ฝาปิดของเขานี่ปิด นี่ ตอนแรกเราปิดก่อน ไปตั้งไฟตอนแรกเราก็ปิดไว้ก่อนนึ่ง นึ่งแบบปิดก่อนให้ความร้อน ความร้อนไม่เข้าข้างบนให้ขึ้นข้างล่างมา พอรู้ว่ามันกำลังจะสุก เราค่อยไปเปิดออกเพื่อให้ความร้อนเข้าข้างข้างบน เอาจะสุก แล้วเราก็จะปิดไว้ตอนสุกแล้ว โอเคค่ะไปตั้งไฟกัน ตั้งหม้อไว้แล้วเอาไปขึ้นซึ้งกันเลย นะ มาชมกันว่ามันสุกหรือยัง ลุ้นพร้อมกันเลย อ้าวสุกแล้ว อ้าวอันนี้สุกอันนี้สุกพอดี อันนี้แตก อันนี้เปลือกบางแตก เปลือกบางแตกเปลือกหนาพอดีสวย เสร็จแล้วจ้าปิดแก๊สปิดแก๊ส